สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธนพรมาอยู่วัง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเลขที่สิบสามและเด็กหญิงพันวรสเพชรสุขเลขที่สิบเอ็ดวันนี้พวกเราจะมานำเสนอสารและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ไปดูกันเลย น้ำมัน สารละลายไบยูเนต สารละลายไอโอดีน แป้ง น้ำตาล สารส้ม ดินทราย กระดาษกรอง บีเกอร์ ขวดรูปชมพู่ แท่งแก้วคนสาร ช้อนตักสาร
จานหลุมโลหะ
กระบอกตวง ตะแกรง
ตะเกียงแอลกอฮอล์
ที่กั้นลม แว่นขยาย หลอดทดลอง ที่วางหลอดทดลอง หลอดหยดสาร
ถ้วยกระเบื้อง
เทอร์โมมิเตอร์
เครื่องชั่งสปริง
กรวยกรอง หลอดดูดสาร พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสกาลดาสวัยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเลขที่สอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิรติ แรงกล้า เลขที่สิบสี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ สารและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ น้ำมันพืช สารสารละลายไบยูเรต สารละลายไอโอดีน สารส้ม ดินทราย แป้ง น้ำตาล
กระดาษกรอง บีกเกอร์ ตะแกรง ช้อนตักสาร จานหลุมโลหะ ที่กั้นลม แว่นขยาย ตะเกียงแอลกอฮอล์ เทอร์โมมิเตอร์ แผ่นสไลด์ ถ้วยกระเบื้อง เครื่องชั่งสปริง
กรวยกรอง หลอดทดลอง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ